พุทธศาสนิกชนในจังหวัดลำพูนพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยจากประเทศเวียดนามนำโดยคุณจืง ถุงตื่งวี และคุณหนูเย็นลินดาวัน เป็นประธานรองร่วมทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ไปพร้อมกับคุณอำพันธ์ วิบูลย์สันติ ประธานกฐินกิตติมศักดิ์ วัดหนองเส้ง ประจำปีพุทธศักราช 2567 ร่วมแห่องค์กฐินเวียนรอบพระวิหารหนองเส้ง ที่ประดับประดาด้วยโคม สีอันงดงาม สัญลักษณ์ของเมืองลำพูนด้วยความสงบเรียบร้อย จากนั้นเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยประธานกฐินได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่พระครูศรีวโรภาส นิพาธโร เจ้าอาวาสวัดหนองเส้ง ท่านประธานสงฆ์จะได้ให้ศีลห้า พร้อมกันนี้ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐินแบบล้านนาโบราณ นำมาซึ่งความไพเราะสงบร่มเย็นอย่างยิ่ง ซึ่งพุทธศาสนิกชนทุกคนได้น้อมใจฟังธรรมด้วยความตั้งใจ ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นคุณจึงถุงตึงวี ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโย นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาบาลี ส่วนผู้แทนคุณอำพันธ์วิบูลย์สันตินำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเป็นภาษาไทย พร้อมกันนี้ประธานกฐินน้อมนำผ้ากฐินทอดถวายณอาสน์สงฆ์ จากนั้นคุณหนูเย็น ลินดาวันผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ตั้งความปรารถนาอันเป็นทางมาแห่งบุญกุศลเป็นไปเพื่อทางหลุดพ้น มุ่งสู่หนทางพระนิพพาน และในการนี้คณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน โดยการทอดกฐินหรือการกรานกฐินจัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดวัตถุประสงค์สำคัญคือสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของสงฆ์โดยเฉพาะ ครั้นคณะสงฆ์กรานกฐินแล้วคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธัมมชโยก็ได้น้อมนำผ้าไตรและจตุปัจจัยถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้น้อมนำผ้าไตรจีวรและจตุปัจจัยไทยธรรมอันเป็นบริวารกฐินถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ยังความปลาบปลื้มปิติให้เกิดขึ้นกับทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ สำหรับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย นับเป็นโครงการที่วัดทั่วทั้งสังฆมณฑลในประเทศไทย ต่างให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ด้วยเห็นถึงความตั้งใจอันดีของคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และส่งเสริมให้วัดทุกวัดทั่วไทย กลับมาเจริญรุ่งเรือง เป็นหลักชัยหลักใจของพุทธศาสนิกชนสืบต่อไปค่ะ
ในวันนี้อาตมาภาพพระครูศรีวโรภาส เจ้าวัดวัดหนองเส้ง ก็ได้ประกอบพิธีในการทำบุญทอดกฐินปารมี ปีพุทธศักราช 2567 ดีใจเป็นที่สุดที่ได้พบเจอกับคณะศิษยานุศิษย์จากต่างประเทศและก็ทั้งไทยได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันในวันนี้ และก็คณะศรัทธาญาติโยมก็ได้มาร่วมกันเยอะ เป็นที่ดีมากเลยในการที่ได้ช่วยเหลือทนุบำรุงบวรพุทธศาสนา โดยได้ถวายปัจจัยของในแต่ละวัดแต่ละวัด เพราะว่าบางวัดก็ไม่ค่อยมีปัจจัยเยอะ ก็ถือว่าได้ปัจจัยที่ทางคณะศิษยานุศิษย์และการบูชาธรรมของหลวงพ่อได้กันมาช่วยทนุบำรุงบวรพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นโครงการดำริที่ดีมาก กฐินสามัคคีในปีนี้ก็จะได้นำสมทบในการสร้างศาลาศรีอำพันสุข ซึ่งก็จะใช้ในการบำเพ็ญประโยชน์ และก็สาธารณประโยชน์ทุกบาททุกสตางค์ และก็ขอบุญกุศลที่บรรดาอาตมาภาพ และก็ลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาญาติโยม ได้น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งในปีนี้ครบรอบ 80 ปี ก็ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ได้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของบรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปและก็ทั่วโลก และก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทุกคน ก็ขอให้ได้มีแต่โชค มีแต่ชัย คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้มีแต่ความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานการเงิน ทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร
การทอดกฐินนี้เป็นประเพณีของคนไทย ทั้งของล้านนาและของทั่วประเทศอ่ะ โอ้ วันนี้ตื้นตันใจมากเลยครับ ที่คณะศรัทธา มีใจมาร่วมทำบุญร่วมกับ ทางวัดพระธรรมกาย ของหลวงพ่อธัมมชโย ซึ่งท่านได้จัดทำ ถวายกฐิน 30,000 วัดทั่วไทย วัดหนองเส้งเป็นหนึ่งในนั้น โครงการนี้มันจะเป็นการส่งเสริมความร่วมมือ ระหว่างวัด กับศรัทธาแล้วก็ท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดหนองเส้งอะครับ ทำให้ เวลาปฏิบัติภารกิจศาสนกิจอะไร ก็ จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ